ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับก้องซด
สวัสดีค่ะ พชร์มูค่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้เราสองคนรับหน้าที่แทนเพียวแก๊ปฮะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะพี่ก้องกับพี่โพติดภารกิจด่วนนั่นเองครับไม่เป็นไรอยู่เราสองคน
ค่ะ ค่ะ ติดภารกิจค่ะ ใช่สนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอน
แล้วก็ สนุกสนานเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เพียวแก๊ปคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่กับเราสองคนนะเพราะว่าวันนี้ครับเราจะมาอัปเดตครับว่าวันนี้ใครที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันไหนมีโชคลาภดีที่สุด
ค่ะ
ใครช่วงนี้โชคลาภปัง หรือว่าเคล็ดลับจะทำยังไงให้โชคลาภปังนั่นเองครับตอนนี้เราอยู่กับหมอแอ้เดอะเมจิก
อ่ะ ค่ะ The Magic Man สวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดี
รับ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าหมอแอ้นะคะโด่งดังมากนะคะในหมู่วงการบันเทิง
ครับ ครับผม ครับผม
คือมีประสบการณ์มากว่า
ดังมากมากมาก
ยี่สิบหก ปีเจิ้น
ครับ
ครับผม
คือทุกคนนะคะแทบจะผ่านมือหมอแอ้มาหมดแล้วนะคะเพราะว่าอะไรดูนะคะ
ครับผม
เป๊ะ
ครับ
ปัง ทักของหงของหายหาเจอนะนะคุณ
จริงเหรอ
ครับผม
นาฬิกานาฬิกาของแพงๆบางคนเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะว่าแบบว่าดูไพ่ทาโร่
ครับ
ใช่
แล้วถามว่าของหายหาเจอไหมเจอ
เจอ
แล้วก็มีเตือนด้วยนั่นนู่นแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องโชคลาภ
ใช่ครับเพราะว่าผมแน่นอนครับช่วงสิ้นปีแบบนี้เนาะช่วงสิ้น
ครับผม
ค่ะ
ปีแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็คืออาจจะต้องใช้โชคลาภนิดนึงโชคลาภนิดนึงเนี่ยฮะงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาว่าโชคลาภวันไหนปังวันไหนดีนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงโชคลาภนิดนึงครับหมอแอ้ฮะจริงๆ
อ่า แต่ละวันเนาะอืม ค่ะ
ครับผม
แล้วโชคลาภเนี่ยหมายถึงแค่เรื่องเงินหรือว่าเรื่องเสี่ยงโชคไหมครับหมอแอ้
โชคลาภเนี่ย อ่า พี่อาจจะมองอย่างนี้นะครับว่าโชคลาภบางทีมันมีคำว่า
ค่ะ
lucky in game
อ่า
แล้วก็ lucky in love
โอ้
โอ้โห
อ่า นะครับ แล้วก็ แล้วก็ อ่า โชคลาภจากคำว่าเงินเทวดา
เงินเทวดาคือเงินเทวดาคือเหมือนกับว่าประทานมาช่วงดวงเรากำลังดีพอดีใช่ไหมคะ
อ่า เงินเทวดา ใช่ เงินเทวดานี้เดี๋ยวพี่อาจจะ จะเล่า เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เวลาเราขอพรอ่ะ
ค่ะ
อย่าขอว่าขอสบาย ไม่ทำอะไรแล้ว
อ๋อ
อ๋อแล้วเราต้องขอยังไงล่ะคะหมอแอ้ให้เราแบบ
เพราะเราขอให้เรามีโชคลาภทางหน้าที่การงานและมั่นคงเป็นหลักเลย
อ๋อ
เพราะพี่อาขอว่าอยากสบาย ปีครึ่งเต็มเต็มสบายลุยด้วยโชคลาภแต่ไม่มีงานเลย
ค่ะ อ๋
อ๋อ
อ
แล้วก็เงินอันนั้นก็ใช้หมดไป
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราขอความมั่นคงขอการงานปุ๊บเราจะมีความมั่นคงทั้งเงินทั้ง
อ๋อ
ใช่ใช่
งานแต่ตอนนี้เนี่ยอยากรู้แล้วค่ะคนทางบ้านเขารอดูอยู่นะคะว่า
อ่ะ
ครับ
ดวงแต่ละคนนะคะในเบรกแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงดวงวันอาทิตย์จันทร์และอังคารเกี่ยวกับโชคลาภว่าแต่ละดวงแต่ละวันเนี่ยมันจะมาจากทางไหน
ใช่ โอเค ครับ โอเค
อ่ะงั้นเริ่มวันอาทิตย์ก่อนเลยนะฮะเริ่มวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ
เริ่ม ค่ะ
เราฟันธงเลยครับ ได้ไพ่สามเหรียญ
สามเหรียญคือ
นี่สามเหรียญเป็นไพ่ที่ดีที่สุด
คือ ว้ายดิฉัน
อ่า
คุณวันอาทิตย์เหรอ
เกิดวันอาทิตย์
ใช่ ไ
จริง
ค่ะ
พ่สามเหรียญเป็นไพ่ที่มีโชคลาภจากการจับเสือมือเปล่า
เหรอ หุย
ว้าย
อ่าแพะแพะชนแกะมีนายทุน
เพิ่มแก๊ป
โอ้
ฮะ
อ่า แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าในเดือนในปีเนี่ยได้สี่ไตรมาส
โอ้โหสี่ไตรมาสเลยเหรอ
ทุกสี่เดือนจะได้ ไอ้ทุกสามเดือน
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้เราดูเรา
มีจบมีจบมาตลอด
เนี่ยสามเหรียญ
ดู ครอบคลุมประมาณกี่เดือนครับหมอแอ
ไพ่ทาโร่จะเกิดขึ้นเร็วภายใน สามสิบ วันและ เก้าสิบ วัน ครอบคลุม หนึ่ง ปีเต็ม
อุ
ว้ายครอ้บคลุมหนึ่งปีเต็ม
ย
หนึ่ง ปีเต็มเลย แปลว่ามีโชคลาภทั้งปี
ขนลุก เมื่อเช้าเพิ่งมีคนติดต่อมาเรื่อง
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
นี้
เพียวแก๊ปผมชื่อเจิ้นผมชื่อเจิ้นอย่าลืม
ใช่
อ่ะ
กันผมชื่อเจิ้นอ่ะ
ใช่
อ้าว
ใช่
ต่อวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ครับคุณผู้ชม
อ่ะ
วันจันทร์ได้ไพ่สี่คทา
ครับ
สี่คทาที่เป็นสุดยอดของมาคู่สินเสมอกัน
อุ้ย
คือ
อ่า
ได้ได้โชคจากคู่เหรอคะ
ได้ได้ดาวจากผู้หลักผู้ใหญ่ partner
อ๋อ
อ๋อ
ลูกค้า วี วี ไอ พี สปอนเซอร์แล้วก็คู่รักคู่ครองที่แบบเหมือนเป็น
อุ้ย
destiny
อ๋
อ๋อ
อาพรหม
อ่
คือ
ลิขิต
มันเหมือนเป็นเป็นเป็นโชคแบบหนึ่งที่จะทำให้นำพาเราเนี่ยไปสู่ใน
ผมลิขิต
ถูกต้อง
จุดที่มีเงินมีทองเข้ามาด้วย
ถูกต้อง
อ
ถูกต้อง
จากผู้ห่ลักผู้ใหญ่แล้วก็
า
ถูกต้อง
คู่ด้วย
ถูกต้อง
อ่ะเบรกนี้นะครับต่ออีกหนึ่งวันนะวันอังคารนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ได้ไพ่ห้าเหรียญ
ห้าเหรียญ
ห้าเหรียญเป็นยังไงคะ
ห้าเหรียญเป็นไพ่โชคปิดหนี้
โชคปิดหนี้
ก็คือสามารถหาเงินมาปิดหนี้ที่มีอยู่
ฮะ
ใช่ผ่อนบ้านผ่อนรถเงี้ย
ได้ เจิ้นเธอเกิดวันอะไร
อ่า
ผมเกิดวันพฤหัส
แหมนึกว่าภาวนาให้เป็นวันอังคารจะได้ปิด
อ่า ใช่
<laughs> ผมเกิดทุกวันนะเกิดทุกวันวันพฤหัส
หนี้ แสดงว่าจะมีงานเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เรามีหาเงินมาปิดหนี้ได้
ปิดหนี้ ถูกต้อง
อุ้ย
คนทางบ้านเขาอาจจะสงสัยว่าหมอแอ้เนี่ยดูจากอะไรตอนนี้เพราะเปิดขึ้นมาเลยไม่ได้มีการสลับ อันนี้แสดงว่ามันดูอยู่ที่จิตในการสื่อป่ะคะ
ใช่คือไพ่ทาโร่มีสถิติหกร้อยกว่าปี
อืม
ครับ
แล้วก็ดูดูด้วยประสบการณ์
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ดูด้วยสถิติ
อุ้ย
อ๋อถ้างั้นอีกหลายหลายวันนะคะต้องต่อเบรกสองเลยนะ
ครับผม
ใช่ครับ
คะแต่อย่าเปลี่ยนช่องแต่ช่วงนี้ค่ะพี่เจิ้น
ฮะครับเดี๋ยวเชิญคุณผู้ชมนะครับไปงานนี้เลยครับกับงานยอดเพชรสิบเอ็ดกะรัตนั่นเองครับเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะฮะแม่แดงฉันทนานะครับมาเชิญชวนทุกคนนะครับไปคอนเสิร์ตนั่นเองครับผมนะฮะบอกเลยครับยังซื้อบัตรได้อยู่นะยังซื้อบัตรได้อยู่ครับ
อ่า ใช่ค่ะ
ก้องซด พชร์มู
กลับมาที่เบรกสองนะคะของก้องซด
ครับ
พชร์มูของเรานะคะต้องบอกเลยนะคะหมอแอ้ เดอะเมจิกแมน ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะช่องทางการติดต่อทางนี้เลยค่ะ Facebook หมอแอ้ เดอะเมจิกแมน Facebook นะคะ Horo Society นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ทางหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะพี่เจิ้นขา
ฮะมาต่อฮะคุณผู้ชมฮะมาต่อครับงั้นมาต่อวันพุธก่อนดีกว่าฮะวัน
ค่ะ
ครับผม
พุธครับอันนี้เรา
เกี่ยวกับช่วงเกี่ยวกับช่วง
โอเค ก็
โลโลโลอะไรโชค
โชค
โชคลาภ
อ่ะ
หมอแอ้นี่พุธนี่คือเราแบ่งพุธกลางคืนหรือพุธกลางวันไหม
ก็พุธกลางคืนและกลางวันไปเลย
กลางวันไปเลย
ทีเดียวเลย
คุณก้องคุณ
เอา
ใบเดียว
รวมเลยเหรอ
ก้องปิยะก้องปิยะ
รวมเลย
นะฮะพี่ก้องพี่ก้องอ่ะ
อ่ารวมเลย
โชคลาภโชคลาภ
อ่าโชคลาภโชคลาภสามสองหนึ่ง
โอเคครับ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชค
ครับ
รู้ไหมถ้าพี่ก้องเกิดวันพุธใช่ไหม
วันพุธค่ะ
ครับ
ถ้าเขาเริ่มทำธุรกิจในสองปีเนี่ยเขาจะมีหนึ่งร้อยล้าน
โอ้โห
โอ้โห
ไพ่ใบนี้เป็นสถิติที่ลูกค้า
ตอนนี้เขามีแล้วนะร้อยล้านก็จะมีอีกร้อยล้าน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปให้คุณก้องปิยะคุณก้องปิยะ
มีร้อยล้าน แล้วรู้รู้ไหมว่า Wheel of Fortune เนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่สุดยอดที่สุดในไพ่ทาโร่เจ็ดสิบแปดใบเพราะดวงมันไม่ได้ขึ้นธรรมดา
ฮะ
มันขึ้นสิบปีเต็มหนึ่งทศวรรษ
อ๋อ โห
โอ
ศิลปิน้คนแรกที่อายุสิบแปดได้ไพ่นี้ค้ำฟ้าถึงทุกวันนี้คือชมพู่อารยา
ชมพู่อารยาคุณชมพู่เคยได้ไพ่ใบ
อ๋อ
Wheel of Fortune หลายคนที่ได้ยายาหญิงก็ได้
นี้
อ๋อ
มะปางบุพเพสันนิวาสก็ได้ทิ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้ที่ฉันอยากได้ใบนี้เลยอ่ะเมื่อกี้
ฟฟี่
ฮะ
ดิฉันได้
แล้วแล้ว
ขายต่อขายต่อ
แค่ปีเดียวนี่สิบใบไอ้สิบปี
คุณผู้ชมใครเกิดวันพุธถือว่าโชคดีมากโชคดีมากเลยนะโชคดีมากคุณผู้ชม
ใช่ ใช่
อืม
นะฮะ
ใช่
เหมือนกับว่าถ้าจะ
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
ทำ
เอายังไม่หมด
อย่างนี้นึงคนวันพุธสำหรับเบสรายได้ต่ำๆที่อยู่ที่ หมื่นห้าพัน น่ะมันจะพลิกชะตาภายในสามเดือนหกเดือนเนี่ยขึ้นไปสิบเท่า
โหถ้าเกิดเริ่มทำธุรกิจภายในสองปีนี้
ใช่
โอ้โห
โอ้
อ่ะดูกันเลยนะคะว่าใครเกิดวันพุธนะคะคิดจะทำธุรกิจอะไรก็เริ่มเลยค่ะ
มีความหวังเลย ครับผมอ่ะต่อมาวันพฤหัสไม่กล้าออกตัวเลยวันผมนะวันพฤหัสวันพฤหัสนะ
อ่ะ ตื่นเต้น
พี่พศด้วย พี่พศผมกับพี่พศ
โอ้ ตื่นเต้นน่ะ
ใช่วันพฤหัสได้ไพ่ควีนถือดาบนั่งบัลลังก์
ฮะ
ดีดีใช่ไหมคะ
เป็นไพ่ที่ขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้
โอ้ย
เหมือนกับว่าลุยอะไรแล้วเนี่ยจุดเป้าหมายของความสำเร็จชัดเจน
ขี่หลังเสือลงไม่ได้ ครับ
แล้วควีนถือดาบนั่งบัลลังก์เนี่ยแต่ก่อนพี่ไม่เข้าใจคำว่าศิลปินไส้แห้ง
อืม
ครับ
ค่ะ
มันคือการเริ่มต้นจากชื่อเสียงแล้วถึงทำเงิน
อ๋อ อะฮะ
หมายว่าเรากำลังสร้างแบรนด์
อืม สร้างบารมีเรา
ถูกต้องสร้างแบรนด์สร้างบารมีเขาเรียก brand loyalty
อ๋อกำลังสร้างแบรนด์
แล้วเหมือนพอขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วพอมีแบรนด์ที่ดีปุ๊บ
ใช่ ถูกต้อง
โชคลาภก็จะมาเอง
ถูกต้อง
อา
อันนี้ก็ถือเป็นไพ่ที่ดี
ถูกต้องแปลว่าเงินทองไหลเวียนเหมือนกับว่าเป็นวัฏจักรหมุนไม่มีวันจบ
อ๋อกินยาว
อ่า
กินยาวนะฮะใครเกิดวันพฤหัสนั้นก็ถือว่าปังเหมือนกันนะปัง
โอ้ดีใจด้วย
ถูกต้อง
เหมือนกันนะ
โอ้
แต่ว่าขี่
นะฮะ
ดีใจด้วยค่ะพี่เจิ้น
หลังเสือแล้วลงไม่ได้
ใช่ฮะ
อ่ะ
ขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้
ถูกต้องครับ ตอนนี้ลงไม่ได้ครับอยู่ยาวเลยตอนนี้ผมอยู่ยาวเลย
ถ้าลงหลังเสือเสือ เสือขย้ำตายเลย
เสียอ
ครับ
อ่ะขอให้ปังๆนะคะสำหรับ
อ่า
ครับผม
วันศุกร์ค่ะ
ต่อมาวันศุกร์ครับ สาม
วันศุกร์ได้ไพ่หกคทา
ค่ะ
อันนี้เป็นสุดยอดของคำว่าการล่าอาณานิคม
หุย
แปลว่าการเติบโตอย่างไม่มีวันจบสิ้นเป็น
ก็คือ
infinity
โอ้เหมือนมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
อ๋อ
ถูกต้อง
ตลอด
ถูกต้องเป็นชัยชนะหกคทาเห็นไหมมีช่อมะกอกนะครับแล้วก็มันแปลว่ามันเป็นศักยภาพของสิ่งที่เป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
โอ้โหสำหรับคนเกิดวันศุกร์
สมมติว่าถ้าเรายกตัวอย่างล่าสุดที่ได้มงกุฎ
อืมค่ะน้องแอนโทเนีย
อ๋อ
ถึงแม้จะเป็นเป็นที่สอง
ค่ะ
ครับ
แต่เขาคือที่หนึ่ง
อ่าเหมือนที่หนึ่ง
อ๋อ
นี่คือคำว่าล่าอาณานิคม
ในใจ
ล่าอาณานิคม
โอ้ปังมาก
อ่ะ
ครับผม
สุดท้ายแล้ววันเสาร์ฮะ
ตื่นเต้นอ่ะพี่เจิ้น
ตื่นเต้นเนาะ คุณผู้ชมใครที่เพิ่งเข้ามาดูสามารถไปดูย้อนได้นะ สามารถ search ได้เลยเนาะชื่อรายการของเรา
คนวันเสาร์ได้ไพ่
ค่ะ
Three of Wands
คือ
แปลว่าเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก
แสดงว่าเขาก็รวยอยู่แล้วว่าสี่วันเสาร์ว่า
อืม
แปลแปลว่าจุดของความสำเร็จเริ่มจาก partner ที่ดี
โอ
ครับอ๋อ
การสนับสนุน้ที่ดีมีคำว่าองค์กรผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานลูกค้าคนสนับสนุน
ครับ
ก็เหมือนกับได้ท่องเที่ยวสมมติพวกทำยูทูบเบอร์ TikToker ก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วได้ไปท่องเที่ยวก็อาจจะได้
ใช่ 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 Three of Wands เป็นเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จและเติบโตทางด้านธุรกิจ
โอ้ โห ฮะ
การงานการเงินและความรัก
โอ้โหถือว่า
ครับ
ได้ครบเลย
ปัง ปังทุกวันนะพี่เจิ้น
ปังทุกวันเนาะนะฮะแต่ว่าวัน
ได้ครบเลยใช่
อ๋อ
นี้หมอเอมาทั้งทีครับ ไม่ใช่มาบอกแค่ว่าวันไหนปัง
ค่ะ
ครับ
มีเคล็ดลับในการมูเรื่องโชคลาภไหมหมอเอครับ
เออให้มันปังยิ่งขึ้น
โอเค เคล็ดลับในเรื่องของโชคลาภนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าพี่แอนเน้นเลยนะพี่แอนเน้นท้าวเวสสุวรรณ
อา
อืมเพราะว่ามาแรงมากนะคะมาแรงมากให้ไปมู
ใช่ใช่ ให้ไปมูแต่ถ้าเป็นเฉพาะพี่แอนนะพี่แอนไปมูท้าวเวสสุวรรณที่วัดท่าอิฐจังหวัดนนทบุรี
อ๋อ วัดท่าอิฐ
อืมอันนี้ส่วนตัวของเคล็ดลับคุณหมอแอ้นะคะ
รายการ
ใช่
ราย รายการเราเคยไปถ่าย
โอ้
ใช่ นนทบุรีใช่
อ่า
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด
พอพี่แอนได้พี่แอนได้มาแล้วนะรอบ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 ล่าสุดอะแล้วก็อธิษฐานจิตพาน้องน้องแฟนคลับไปไปบวงสรวงที่ป่าคำชะโนด
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
บอกว่าถ้ามีโชคครึ่งล้าน
ได้
จะพาไปได้ครึ่งล้านสองครั้ง
ได้ไหม
ว้าย
อุ้ยปังมากอย่าลืมนะคะที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ครับ
ครับ
พี่กอแก๊ปหมอแอ้ตอนนี้มี
เย อืม
เอส เอ็ม เอส มาจากทางบ้าน ครับเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส มาจากทางบ้านอีกแล้ว หมอแอ้มันธรรมเนียม
ครับ
มันใกล้วันที่ สิบหกแล้วใกล้วันที่
ครับ
สิบหก แล้ว ขอเลขมงคล
อ่าโอเค
เราใช้คำว่าเลขมงคลนะคุณผู้ชมเราไม่ได้ชี้ชวนไปทำอะไรนะ คือเลขมงคลที่ใครอาจจะซื้อลงซื้อรถเอาทะเบียนนี้เป็นหลักก็ได้
ครับ อ่ะ โอเค
อ่า
ซื้อมงซื้อบ้านเลขที่บ้านนี้เป็นหลักก็ได้
โอเคโอเค
เลขมงคล สิบหก นี้ฮะ
ครับเลขมงคล สิบหก นี้นะแค่ฟันธงเลขสองตัว
อุ๊ย
ค่ะ
นะครับเลขสองตัวคู่กันเนาะก็คือเลขเบิ้ล
ออกเป็นเลขเบิ้ล
โอ้เลขเบิ้ลก่อน เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมาแน่นอน
โอ้โหขนลุกค่ะคุณผู้ชมแต่
อ๋อ
อ่า
พูดได้ครั้งเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดอยากติดตามหรือว่าไปถามหมอแอ้ส่วนตัวนะคะไปที่ Facebook หมอแอ้ เดอะเมจิกแมน นะคะหรือว่า
แต่
Facebook Horo Society นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เลย
ครับหมอแอ้ว่าแต่แต่อะไรฮะ
แต่ว่ามันมีอีกเลขหนึ่งที่มันจะออกมันจะมาออกซ้ำ
อ่า
เลขที่เรามาอยู่ที่นี่
อ๋อ โอเคทุกคนยังไงก็วันนี้ฮะ
อืมค่ะ
ใครที่ติดตามหรือว่าอยากจะแชร์ อย่าลืมเข้าไปแชร์ในอ่า YouTube ได้เลย search ชื่อรายการเราเลยนะฮะก้องซดพชร์มูนะครับอย่าลืมไปแชร์หรือว่าไปดูย้อนวันของตัวเองว่าตัวเองเกิดวันอะไรนั่นเองครับ
ค่ะเข้าไปดูย้อนหลังได้ ได้ค่ะ อ่า ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวลงท้ายด้วยคำว่าอยู่ที่นี่คือ
นะฮะ
ศูนย์เก้า
ครับ
อ่า
อ่า
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแอดเดอะเมจิกแมนมากเลยนะคะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่มาบอกเคล็ดลับดีๆตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลย